ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน ครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวย จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมา วันศุกร์ที่ 15 กันยายน 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 314299 ล่าง 42 ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคน ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานกันเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวยกันเอาไว้ครับ เพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดนะครับเนาะ คลิปตัวเลขแนวทางเด็ดๆกันที่ทั้งช่องได้ลงให้พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนได้ติดตามรับชมกันอยู่ทุกมื้อครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้องครับมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ลาวพัฒนาของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับผม ครับ สำหรับตัวเลขของท่านอาจารย์เซียนนาดีนะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมาให้วิ่ง 9 กับ 3 ครับ สำหรับเลข 9 นี่ก็เข้ากันเต็มๆกันเลยเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขวินของท่านอาจารย์ก็มี 9130 ครับผม ครับ ซึ่งตัวเลขเนาะครับเนาะ ครับ พลาดกันอยู่แต้มเดียวเนาะครับเนาะ 3 นี่ครับผม ถ้าเป็น 4 นี่พี่น้องเอ้ยครับผม ถ้าเป็น 2 ครับผม ครับ คักหลายมัน 99 มานำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อ่ะ นี่ อันใดเว้าแล้วมีแฮงใจก็เว้ากันไปเนาะพี่น้อง ครับ สำหรับพี่น้องที่พลาดครับในงวดที่ผ่านมาครับ ผู้เพิ่นได้เฮก็จะแม่นสายวิ่งสายรูดกันเนาะครับเนาะ เพราะว่าท่านอาจารย์เพิ่นเด่น 9 ครับผม รอง 3 ครับ สำหรับเลข 9 เข้าเต็มๆเลย 99 ครับผม สองเด้งกันเลยทีเดียวนะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขกันครับพี่น้องครับ กะบ่มาเนาะครับเนาะ ตัวเด่นๆ ชุดเด่นครับผม ชุดเด่น ชุดเด่นกะบ่เข้าครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง สำหรับงวดนี้บ่อยากให้พลาดนะครับเนาะ ครับ กับสำนักใหญ่ครับผม โอกาสครับผม จะมีหลายครับผม กว่าสำนักที่เพิ่นบ่ได้ถนัดในเรื่องของลาวพัฒนานะครับเนาะ ครับ สำหรับท่านอาจารย์เซียนนาดีนี่ก็ประมาทบ่ได้ครับพี่น้อง ครับ ย้ำกันเอาไว้นะครับเนาะ บ่อยากให้พลาดโอกาสครับผม ครับ อ่ะ มาเบิ่งกันสำหรับงวดที่จะถึงนะครับเนาะ ครับ ตัวเลขแนวทางท่านอาจารย์มีตัวใดกันบ้างครับผม เอามาฝากพี่น้อง FC ครับ รอเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ กับบ่าวแหลมเนาะพี่น้อง ครับ จะมีตัวใดครับผม เบิ่งไปนำกันเลยครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องโชคหมานกันทุกผู้ทุกคน ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมกันนะครับเนาะ ครับ สำหรับลาวพัฒนาครับพี่น้อง ในงวดที่จะถึงวันจันทร์ที่ 18 กันยายน 2566 ลาวพัฒนา ครับ สำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนนาดี ครับ มาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณครับผม เจ้าของตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ คือท่านอาจารย์เซียนนาดีครับ ที่กรุณาตัวเลขแนวทางให้มายังช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวยครับ ได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกัน ครับ มาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งเนาะพี่น้องครับ งวดนี้มาแปลกครับพี่น้องครับ พี่น้องท่านใดบ่เบิ่งจะเสียใจนะครับเนาะ ตัวเลขฟันให้เน้นๆ กันเลย บนล่าง วิ่งรูด ครับ เห็นแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้อง วันนี้ท่านอาจารย์เซียนนาดีนะครับเนาะ ครับ เลขวิ่งเพียงตัวเดียวครับผม ครับ เด็ดขาดอีหลีเนาะพี่น้อง ถูกใจพี่น้องสายวิ่งสายรูดกันเลยแหละครับ ครับ สำหรับตัวเลขครับผม ก็มาเบิ่งกันนะครับเนาะ ตัวเลขจับคู่ครับ จะมีคู่ใดกันบ้างนะครับเนาะ 32 34 52 92 93 94 ครับผม ครับ สำหรับตัวเลขของท่านอาจารย์นะครับเนาะ ตัวที่ติด 2 ก็จะมีครับผม 32 กับ 52 นะพี่น้องครับ 92 ครับผม ครับ ท่านอาจารย์เพิ่นเด่นให้มาสามคู่ที่ติด 2 ทั้งหมดเลยครับพี่น้อง ครับ สำหรับงวดนี้ก็ขอให้พี่น้องหมานๆ เฮงๆ กันทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวรองก็จะมี 34 93 94 ครับผม ฝากกันเอาไว้ครับ กับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับ เด่นๆ กันเลยครับพี่น้องครับ ตัวที่ไฮไลท์คือตัวเด่นของอาจารย์นะครับเนาะ ครับ ตัวเด่นตัวเน้นครับท่านพี่น้องครับผม ครับ ท่านอาจารย์ครับผม ขอประทานอภัยครับ ท่านอาจารย์เพิ่นเด่นมาให้ครับ พี่น้องก็บ่ควรพลาดกันนะครับเนาะ ครับ กับตัวเลขแนวทางครับผม ลาวพัฒนาของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับผม ครับ งวดนี้ครับ คัดสรรกันจากชุดเต็มชุดใหญ่ของเพิ่นออกมาเอาเน้นๆ เด็ดๆ กันเลยครับพี่น้อง อย่าลืมครับผมว่าครับ ท่านอาจารย์เซียนนาดีนี่ก็ถือว่า บ่ธรรมดาเด้พี่น้องครับผม จับตัวเลขแนวทางเก่งกันอีหลีพอสมควรครับผม ครับ สำหรับเลขวิ่งนะครับเนาะ ฝากกันเอาไว้ครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับ ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่นะครับเนาะ ในขณะนี้ก็อย่าลืมครับผม ครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับเนาะ กับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับ พี่น้อง FC ท่านใดที่ยังบ่ทันโชคหมานกันนะครับเนาะ ก็อย่าลืมครับผม ครับ ลองพิจารณากันเบิ่งครับ แคปหน้าจอเสร็จแล้วก็อย่าลืมเอาไปเทียบเคียงกันกับเลขวิ่งนะครับเนาะ สายวิ่งสายรูดครับผม ของอีกสำนักอื่นๆ ที่บ่าวแหลมได้ลงให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ ได้เบิ่งกันครับ สำหรับตัวเลขจับคู่ครับผม ก็เอาเลขวิ่งครับผมเด่นๆ มาจับกันเบิ่งนะครับเนาะ ครับ จับเสร็จแล้วอย่าลืมเอามาเทียบเคียงกับตัวเลขจับคู่ของแต่ละสำนักสำนักครับ เข้ากับอาจารย์ใดที่พี่น้องชื่นชอบครับ พิจารณากันดีๆ นะครับเนาะ ครับ ขอฝากพี่น้องเอาไว้ครับผม กับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับ ตัวเลขที่พี่น้องเห็นเกิดขึ้นจากการคำนวณนะครับเนาะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเกิดขึ้นจากสถิติครับผม ของการคำนวณตัวเลขแนวทางครับผม ครับ ฝากกันเอาไว้นะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปวิดีโอถ่ายทำขึ้นมา ก็บ่สนับสนุนให้พี่น้อง FC ครับผม เล่นการพนันนะครับเนาะ ครับ คลิปวิดีโอนี้ถ่ายทำขึ้นมาเพื่อความสนุกความบันเทิงครับผม ครับ เกี่ยวกับพี่น้องที่เพิ่นมักเสี่ยงทายครับ เกี่ยวกับเลขลาวพัฒนานะพี่น้อง ว่าตัวเลขแนวทางครับผม สถิติของการคำนวณจะเข้าหรือจะหลุดนะครับเนาะ ครับ ก็ขอให้พี่น้องครับผม มีความสุขกับการเสี่ยงทายกัน ครับ ฝากถึงพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่ต้องการเข้ากลุ่มนะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นฮานอย ลาวพัฒนาครับผม สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยครับพี่น้อง ฟรีครับผม ID ไลน์ 0 <coughs> ครับ ขอประทานอภัยครับพี่น้อง ID ไลน์ครับผม 098 991 8208 098 991 8208 ครับผม ครับ สำหรับคลิปตัวเลขแนวทางก็ขออนุญาตครับผม จบลงแต่เพียงส่ำนี้ครับ ก่อนจากกันขอให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวย ถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคน ในวันจันทร์ที่ 18 กันยายน 2566 กับเลขลาวพัฒนา ตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม